แล้วภูมิอันนี้ไม่ไม่มาบอกเหรอครับภูมิปู่ปู่เราเนี่ย
ก็สิ เพิ่นก็สิมาบอกอยู่แล้วบอกก็สิบอกในความฝันนั่นล่ะ
โอ้ งวดงวดนี้ตัวไหนครับแม่ ที่แม่
วันนี้
สวัสดีค่ะ
หกห้าว่าซั่น
อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝันฝันบ่แม่
สวัสดีค่ะ ฝัน
โอ้ได้ยินข่าวมาว่าถูกเป็นประจำว่ะแม่
จ้ะ
อืม
เพิ่นมาบอกกัน หกห้ามัน มันก็เลย
โอ้แล้ว
ขึ้นหกหก
โอ้แล้วแล้วแม่ก็เลยซื้อขึ้นหกหกว่ะแม่
จ้ะ
อืมก็เลยถูก
ครับ
โอ
ก็ถือ้เลขของเราเลขหางเดียวซื้อขึ้นซื้อลง
เออ อ้าเม็ดเดียวเลยนะแม่เนาะหกหกเนาะ
จ้ะ
อืมบ่ได้พ่อแม่ดวงโดน
ครับ
ฝัน
เมื่อนั้นก็มาอยู่บ่พ่อบ่จังหวะ
คันมีเงินหลายก็สิ หลายจังบ่ได้หลาย
อ๋องวด งวดก่อนใช่ไหมหกหก
อืมงวดงวดก่อน
งวดก่อน
เออ
หน้านั้นครับผมจะออกหกหก
ว่าหนานั่นหกหกบ่หันนี่ออกสี่สี่
ลูกสาวลูกสาวก็ได้ศูนย์สอง
โอ
สาวก็ได้
อื
้
มันฝัน
ได้สองตัว
ม
บ่แม่
จ้า ฝัน
อ๋อหมายหมายหมายถึงงวดก่อนก่อนนู้นเนาะ
งวดก่อนงวดก่อนหน้านั้นครับ
ศูนย์สองก็คือ
อืม
บ่ได้มาโดนนะที่ว่า
อืม
อืมทั้งศูนย์สองทั้งหกหกนะครับผม
แล้วก็ได้เห็นชาวบ้านบอกว่า สี่หกนี่ก็ถูกเหรอครับแม่สี่สี่
จ้า
โอ
ฝัน้ ว่านั่นมั่งหันฝันว่าอั่น เพิ่นว่าว่าอั่นจังมาซ้ำใส่หูนี่ล่ะว่า
โอ้
อืม
สี่สี่หกว่าซั่น
สาม
สี่
ว่า
โตคนตัวน่ะ
ว่าสี่สี่หก
เออ
อ้า
เพิ่น
นำหาแม่บ่พอบ่หันนี่ติ
พ่อใหญ่อั่น พ่อใหญ่อั่นนั่น พ่อใหญ่ว่า เด็กน้อยมื้อนี้ก็แซวว่าซั่น
อืม
แซวว่านี่ วันนี้บ่รู้จักว่ามื้อเลขออกบัด
อืม
เพิ่นซื้อตามมื้อก่อน ก่อนเลขออกนั่นซื้อน้อยๆนึงบัดนี้
สี่สี่หกนั่นป่ะแม่
จ้ะ
โอ
ลง้มาหน้าบัดนี้ลงมาหน้าบัดนี้ ก็ เอา ข่อยว่าสิซื้อเลขสี่สี่หกซื้อไปละเท่าซั่น
อืม
เจ้าฝันว่าซั่นเอ้าข่อยก็ลืมว่าซั่น โอ้ยลงมาหน้าแล้วบ่ได้ซื้อแล้วเลขสามตัวซั่นว่า
ว้าเสียดายนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับ
ภูมิมาบอกหรือว่าใครมาบอกครับแม่
มันฝันอยู่ในหูนี่ล่ะนอนอยู่นี่ล่ะเออ
แม่แม่ฝันเอง โอ้
วันนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อ เลขสามตัว
ครับ
ก็ บอกลูกซื้อให้วันนี้เขาก็ว่ามันเต็มว่าซั่นได้ตัวเดียวนึง อยู่บ้านโพนงามเพิ่น
อืม
มาหันมาหาแม่เราบ่
จ้ะ
แม่ไม่อยู่
แม่บ่อยู่ไง
แม่ไม่อยู่ครับ
จ้ะ
มาสองเที่ยบ่พ้อกัน ส่วนมากก็
วันนี้งวดเบิ่งหนึ่งหันฝันว่าได้อัน
บ่ค่อยพ้อ
ได้นี่ได้ ซื้อโลเดอร์สองสี่สองสี่สองสี่ว่าซั่น
โอ้งวดนี้งวดนี้สองสี่สองสี่
งวดเนี่ย
งวดเบิ่งหนึ่งอ่ะนะ
เอองวดนี้ใช่ไหมแม่
งวดนี้เด้แม่
จ้ะจ้ะ บัดนี้ก็เลยอั่นนั่นบัดนี้
อืม
ก็เลยอั่นบ่ซื้อขึ้นซีซีนี่บัดนี้
อืม
อืมครับ
สองสี่กับสี่สี่
ก็เลยบ่ได้วังหนึ่งหันบ่ได้ ซื้อแต่อั่นสองสี่สามสี่ซื้อขึ้นจังซี่
แต่ว่าบอกเขานั่นสี่สี่หก
บัดนี้เลยบ่ได้ จ้ะ
อืมแต่ว่าแม่น่ะบ่ได้ซื้อ
งวด จ้ะ
โอ้
บ่ได้ซื้อหยังบัก
คือคุณแม่บอกเขาแล้วเจ้าของเราบ่ได้ซื้อบอกเขาสี่สี่หกกับสามตัวเนาะแม่
จ้ะ สามโตไปละ
บอกเขาแต่แม่ไม่ได้ซื้อเหรอครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้เสียดายนะแม่เนาะ
อืมแล้วลืม <laughs> งวดนี้มักตัวใดแม่
งวดนี้ฝันว่าอืมไป จังไปไสบ่ขึ้นไปทางบ้านนี่
จ้ะ
ไปนอนอยู่บ้านยายแหม แต่เรือนหลังของข้อยน่ะ เห็นบ่
อืม ครับ
จ้า
หัวแดนกัน ที่บ่มีคนอยู่น่ะเดี๋ยวนี้
อืม
บ้านเลขที่มันห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
จ้ะ
ไปนอนอยู่ในบ้านเลย
ไปนอนอยู่หั่นล่ะกับเพิ่นว่าซั่น
อืม กับยาย
ยายก็มาพอดี ว่ามาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกคุกกุนสู่กันกินสู่แม่กิน
อืม
ทีนี้แม่นต้มหยังบุ <laughs> เป็นกับข้าวนั่นล่ะเป็น
อืม แต่ว่าคุณยายก็เสียไปแล้วบ่จ้า
เสียไปแล้วแต่โดนปีแล้ว
อายุเพิ่นเท่าใดคะแม่ตอนเพิ่นเสีย
จ้ะ อายุเพิ่น เท่าใดเนาะ จำบ่ได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดนี่บ่
เจ็ดสิบแปด
จ้ะ
อายุคุณยายเจ็ดสิบแปดบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
จ้ะ
ลงท้ายด้วยเจ็ดเนาะ
ห้าสิบอัน ห้าสิบเจ็ดละบ้านเลขที่เพิ่น
อืม สิบ่บ้านเลขที่บ่แม่ฟันจังซี้
จัก
กับอายุ
แต่เก่านั่น
เนาะอายุผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียเป็นแม่บ่ค่ะผู้นั้น
อืม เป็นแม่จ้ะ
โอ
เป็นแม่
้ สิโดนเสียโดนแล้วเนาะจังเข่งฝันเห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ
เสียเสียหลายปีแล้ว
อืม
แต่ว่า
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด
งวดข้อยถูกเลขห้าพันเด้ก็ฝันเห็นเพิ่น
อืม
มันออกตัวใดบัดนี้แม่
อันงวดนั้นติ
อืม
ได้ห้าพันออกตัวใดเนาะข้อยก็จื่อบ่ได้
อ๋อ
สิบ่ออกอายุนี่บ่
ออกบ้านเลขที่ไหมหรือว่าไง
บ่เพิ่นออกเป็นโตเดะ
โอ
อืม
งวดนั้นก็ได้เป็น้โต
เพิ่นมาบอกเป็นตัว
เพิ่นมาบอกเนาะ เพราะว่า แม่สิให้ เจ้าอยู่ดอกห้าพันว่าจั่งซี้
อ
ให้เงินใช้นั่นแหมที่สอนสู่เจ้าฟังนั่นแหม
ื ม จ้ะก็เลยถูกห้าพัน
อืม
เออได้ถือเงินซื้อหมื่นหนึ่งได้ห้าพันแหม
อืม
ก็จักครึ่งเดียว
อืมถึงมื้อหนึ่ง บัดนี้ภูมิปู่เฮานี่บ่บ่มาบอกเป็นโตบ่ค่ะอยู่อยู่บ้านนี่อยู่บ้านนี่
งวดนี้บ่ฝันทันฝันแหม
อืม
แค่ฝันแค่รอบเดียวเนี่ยแม่เนาะ
ที่ฝัน
ที่ได้ห้าเจ็ดเนี่ย
งวดนี้ฝันซะต้องงวดล่ะฝันว่าไป ไปอาบน้ำแล้วก็มาที่ลอยน้ำหนองสานี่เก็ด มาบัดนี้ มาบ้านบัดนี้ก็ ก็เห็นแม่อยู่บ้านเพิ่นก็ไปนอนเล่นนำเพิ่นว่าซั่นไปนอนอยู่เรือนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินเพิ่นก็ว่าอั่นกูคิดฮอดสูกูก็มายามว่าซั่น เพิ่นว่า
อืมเพิ่นขึ้นมายาม
เพิ่นมายามแล้วก็นั่นว่าซั่น
คืออายุเจ็ดสิบแปดเนาะ
เฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกินซั่นล่ะจ้ะ
อายุคุณแม่เพิ่นเจ็ดสิบแปด
จ้ะ
บัดนี้คันตีสามตัวแม่สิตีเป็นตัวใดคันเอาเลขสามตัว
เลขสามตัวติ
จ้า
ซื้อตัวใดน้อกูก็ตีบ่เป็นนี่
อืม
<laughs> สามตัวก็ได้
เพิ่นเสียแล้ว
คันเพิ่นเสียแล้วก็ตีใส่ศูนย์
จ้า
จ้ะ
ศูนย์ใส่อายุเพิ่นบอกบัดนี้
ใส่อายุก็ได้
เป็นศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดจั่งซี้ก็
อื
อืมทะเบียนรถเลย
มโอ้ถือทะเบียนรถอยู่พร้อม
ศูนย์เจ็ดแปด <laughs> ไปจั่งซี้ล่ะ
ศูนย์เจ็ดแปดเพราะว่าเพิ่นเสียแล้ว อายุเจ็ดสิบแปดก็เลย
ศูนย์เจ็ดแปดก็สั่นก็ใส่น้ำมันนั่นนำก็ได้
ศูนย์ห้าเจ็ดบ่
ศูนย์ห้าเจ็ดจั่งซี้
ศูนย์ห้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดแปดเนาะ
ศูนย์เจ็ดแปดจั่ง
ห้าเจ็ด
จ้ะศูนย์ห้า
ซี้
เอาศูนย์ไว้ข้างหน้านะแม่เนาะ
เจ็ดกับศูนย์เจ็ดแปดอืมวันนี้คนตายเอาศูนย์ห้าเจ็ดให้เพิ่นนะเอาศูนย์ใส่ทะเบียนบ้านนำศูนย์ห้าเจ็ดแต่ว่าศูนย์เจ็ดแปดนี่ตรงทะเบียนรถขนาดเลย
จ้ะ ทะเบียนรถเจ้าบ่
ยืมปากกาได้ไหมเออแม่ค่าขี่คันนี้มาพอดีศูนย์เจ็ด
ครับ
บ่
แปด <laughs> มาตรงความฝันแม่เลย
แปลวางซั่นล่ะ
เออ แม่ดวงนะคะคนฝันแม่นบ่ได้มาหลายงวดงวดเท่ามากับบ่เขาเนาะ
คันแล้วก็แปล อืมลงมา
งวดบ่ได้มาเขาดีดีพี่น้องเออ
เข้าสามตัวเลย
อืมครับ
เขาหอดสามตัวกะ
ลงมาหน้าอั่นอันลงมาแล้วหน้าละคิดพ้อว่าสิเที่ยงสิบ่ายละคิดพ้อความฝันเจ้าของ
อืม
อืม
อันนี้โอ๊ยสามตัวเขาบ่ได้ซื้อแล้วว่าซั่นน่ะรถก็สตาร์ทบ่ติดเด้บัดนี้ไปว่าสิพาไปซื้อ
อืม อืม
<laughs> ผู้พ่อก็ได้
โอ้เสียดายนะแม่เนาะ
อ่า
งวด
สตาร์ทก็บ่ติดบาดนี้รถก็ได้เอ้ยคาดสิบ่ได้ติซั่นน่ะได้ส่ำนั้นล่ะซั่นน่ะตัวเดียว
งวด งวดนี้ก็มีศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่าแม่ยกให้ลูกจักบาทแม่บัดนี้แม่แม่เราบ่ได้ยินโอ้รุนบ่เห็นหง
แม่ โอ้แม่แม่แม่ไม่เห็นนะครับ
อันบ่ค่อยเห็นหงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยกมายกขึ้นจักหน่อย เป็นอายุของแม่ของคุณยายดวงเพิ่นเสียไปแล้วเจ็ดสิบแปดปี
ครับ
กลับมาหาอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดตีใส่สามตัวคุณแม่เพิ่นตีคนที่เสียไปแล้วน่ะเป็นศูนย์ก็เลยเป็นศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ห้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สองตัวแคนแคนกับเจ็ดแปดก็ห้าเจ็ดแม่มักตัวใดค่ะบัดนี้
มักเท่าๆกันจ้ะ
อ๋อขันแม่นมักกับตัวต่อกันเนาะ
อืม
จ้ะ
บ่ได้ตาม
ห้าเจ็ดกับนี่ล่ะ
คุณแม่หลายงวดนะคะกับเขาดีอยู่บ่แม่นว่าบ่จำมาแม่บ่อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไป
ไปไสผู้นี่
หาไม่เจอ
<laughs>
พาหลานไปหาหมอไปไข้มันนั่น
อืม
ไปนอนอยู่บ้านสามคืนพุ่นเด้ข่อย
โอ้โห
นอนอยู่พุ่น
อยู่ในบ้านนั่น
อยู่ในบ้านให้พ่อใหญ่นอนอยู่นี่กับลูกนะ
บ่ฝันดีบ่ อืมแม่ยังบ่ได้แยกหน่อย
งวดก่อนก็ยังว่าฝันนั่นล่ะฝันว่า อันมาบอกกัน หก
แม่เอียงมาทาง
พ่อมาหา
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ดวงเนาะค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ